ดีครับ อยู่กับพ่อนายนะครับ เดี๋ยววันนี้พ่อนายจะพาน้องชีวาเล่นน้ำแล้วก็จะทดสอบหนึ่งบททดสอบด้วย พ่อนายคิดออกแล้วนะครับ ว่าพ่อนายจะทดสอบอะไรนะ อะไรนะคะ
น้องปาชีวาจะทำอะไรให้ดู
น้องปานชีวาจะทำอะไรให้ดู น้องปานชีวาจะเล่นน้ำกับคุณพ่อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีค่ะ
น้องปานชีวามีอะไรเนี่ยในมือ
มีลูกโป่งค่ะลูกโป่งน้ำ
โอ้มีลูกโป่งน้ำด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเจอกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่พ่อนายจะพาน้องชีวาเล่นน้ำนะครับ โอเค เดี๋ยวพ่อนายขออนุญาตไปเติมลมสระว่ายน้ำให้น้องชีวาก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้พ่อนายก็ทำการล้างสระเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังมีคราบบางส่วนที่มันฝังแน่นนะครับ อันนี้น้องชีวาเตรียมพร้อมเลยนะครับ
น้องน้องปัจจุบันมีลูกโป่งหลายแบบเลยนะคะ
มีลูกบอลสีด้วย โอเค เดี๋ยวค่อย จะเอามาลงเล่นในสระนะครับ พร้อมกับสไลเดอร์ของน้องชีวานะครับ แต่ว่าตอนนี้รอน้ำก่อนนะครับ เติมน้ำก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ น้องชีวาจะขอลงน้ำก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ เอาจัดการฮึบ <laughs> อย่างที่พ่อนายบอกนะครับ บางที่มันเป็นคราบลึกนะครับ ก็ขัดยังไม่ออกนะครับ มันเก่าแล้วนะครับสระลมตัวนี้มัน2 ปีกว่าแล้วใช่ไหมลูก2 ปีกว่าแล้วเนาะซื้อตั้งแต่พร้อมชีวาเลยนะครับ เป็นลูกบอลหลากสีที่ซื้อมาจากร้านของเล่นนะครับ50 ลูก150 บาทนะครับ โอ้เยอะเลย แต่ว่าน้ำยังไม่ลึก น้ำยังไม่เยอะเนาะลูกเนาะใช่ไหมลูก รออีกสักพักนะครับ เดี๋ยวพ่อนายจะเอาสไลเดอร์ลงให้น้องชีวานะครับทำการล้างสไลเดอร์ให้น้องชีวาก่อนนะครับ ก่อนเอาลงสระนะครับ ล้างทำความสะอาดก่อนนิดนึงนะครับ ตอนนี้พ่อนายก็สไลเดอร์ลงไปให้น้องชีวาแล้วนะครับ
น้องมัน
ชีวาสไลเดอร์ลงมาให้ผู้ชมดูหน่อย
ไอ้พ่อนอนด้วย
โอเคอ่ะเอาสไลเดอร์ลงมาก่อน เอาโชว์ one two three น้ำยังไม่ลึกนะครับ เดี๋ยวรอน้ำให้มันเยอะเยอะกว่านี้ก่อน
น้องไปวางลอยได้
ตอนนี้น้ำยังน้อยอยู่ใช่ไหมลูก น้ำยังมีนิดเดียวนะครับ เพิ่งเปิดได้ประมาณ5 นาที แต่ว่าน้องชีวาอยากเล่นแล้ว น้องชีวาสนุกไหม
ชีวะ
สนุก <laughs> โอ้โห วันนี้มีลูกโป่งน้ำด้วยนะ น้องชีวา เนี่ย
น้องไปชัวจัง
เดี๋ยวพ่อนายเติมน้ำให้นะลูก โอเค เราก็จะได้ส่วนประกอบมา2 ส่วนนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้นะครับ จุกตัวนี้นะ มันจะเป็นเกลียวนะครับ เราก็หมุนเข้าไปเลย ใช้งานง่ายครับตัวนี้ ขนาดพ่อนายใช้มือเดียวยังหมุนได้เลย <laughs> โอเค เห็นไหม
อุ้ยมันหนา
มือเดียวยังพ่อนายยังใช้ได้เลยเห็นไหม
โอ้ยดูดิ
โอเค ใช้งานง่ายครับ ถุงละ20 บาท ซื้อมาให้ลูกเล่นกับน้ำแต่ว่าเริ่มหนักแล้ว เมื่อมันใหญ่แล้วก็เอาลงในน้ำนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมาเลยปุ๊บนะ หลุดหมดแล้ว แล้วมันก็จะ <laughs> ตัวนี้เราก็เป็นฝักบัว เป็นสายบัวได้ <laughs> เอาน้ำตกน้ำตก <laughs> โอเค ไหนไหนโชว์ลูกโป่งน้ำท่านผู้ชมหน่อย อันนี้จะเป็นลูกบอลสีนะครับ ตัวนี้จะเป็นลูกโป่งน้ำนะครับ เนี่ย
เหยียบเลย
อย่าเหยียบนะ เอาไว้เล่นกับคุณพ่อนะ โอ้โห น้องชีวาปล่อยลูกโป่งน้ำลงสไลเดอร์
ลงไปด้วยนะ
อ๋อน้องชีวาสไลเดอร์ลงมาแล้ว <laughs> ชีวาหัวกิ้งชีวาบอกชีวาหัวกิ้ง น้องปันชีวาจะทำอะไรให้ดู น้องปันชีวาจะทำอะไรคะ จะปล่อยลูกบอล โอ้โห ปล่อยลูกบอล แล้วน้องชีวาจะสไลเดอร์ลงมาตามใช่ไหมคะ อ่ะ สไลเดอร์ มา เล่นน้ำกัน อากาศร้อนนะครับ <laughs> นอนเลย <laughs> น้องปันชีวา ไหน ตีขา ไหนถ้าที่ว่าชีวาไปว่ายน้ำว่ายยังไงคะ ถ้าน้ำมีเยอะว่ายยังไง โอ้โห ทำมือว่ายน้ำด้วยเหรอ โอ้โหว่ายน้ำโอ้โห ตอนนี้ช่วงนี้กำลังฝึกว่ายน้ำนะครับ นะครับ ที่พ่อนายอยากรู้วันนี้เนี่ยพ่อนายจะทดลองนะครับ อันนี้คือ นี่นะครับก้านมะละกอนะครับ พ่อนายอยากรู้คือ ถ้าเราเอาไปใช้ดำน้ำจะใช้ได้จริง เหมือนที่ตี๋ใหญ่เขาทำหรือเปล่าครับ เดี๋ยวพ่อนายจะลองทำให้ดูนะครับ ก็ประมาณว่าถ้าอยู่ในน้ำได้เกิน2 นาทีถึง3 นาทีแสดงว่าใช้ได้นะครับ เพราะว่าพ่อนายดำน้ำเองได้อยู่แล้วประมาณ1 นาทีนะครับ โอเค เดี๋ยวไปทดลองกันครับ ก็เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับ เด็กๆหนูๆห้ามลอกเลียนแบบนะครับนะ ห้ามลอกเลียนแบบนะอันนี้พ่อนายจะลองทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวพ่อนายจะลงไปนอนในสระนะครับ เดี๋ยวจะให้แม่นินมาช่วยถือกล้องให้นะครับ เดี๋ยวพ่อนายจะมาทดลองนะครับ ไม่เอาเดี๋ยวทำ
ถอยถอยเอาก่อนลูก
เอาก่อน นะครับ
ชีวาอย่าทำคุณพ่อลูก
พ่อ พ่อมาไหม
ไว้ ชีวาอย่าไปทำชีวาอย่าไปทำคุณพ่อ ชีวาถอยก่อนไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปใกล้คุณพ่อให้คุณพ่อดำน้ำก่อน <laughs> คุณพ่อเป่าอะไรน่ะอย่าเพิ่งทำนะให้คุณพ่อ อย่าไปข่มท้องคุณพ่อลูก
โอเคนั่งเดินรอ
เออนั่งรอค่ะ
ก็จับพ่อเฉยๆนะ ดูนะ
อย่าไปข่มท้องนะ
ฮัลโหลด้วย อ๋ออันนี้ พ่ออยากจะมา พ่ออยากจะน้ำมาหนูจะทำเอง
เดี๋ยวคุณพ่อทดลองก่อนลูกคุณพ่อ
เดี๋ยวกิน
แป๊บนึง
นะ หนูอยากให้พ่อก่อนนะ พ่อว่ายน้ำ
สรุปว่า ก้านมะละกอ ใช้ ดำน้ำได้นะครับ พ่อนายทำการทดลองไปแล้ว น่าจะอยู่ราวๆ3 นาทีนะครับ อันนี้คือ ใช้ตัวนี้นะ3 นาทีนะ เพราะว่าถ้าพ่อนายไม่ใช้พ่อนายดำเองได้จริงๆประมาณ1 นาทีเท่านั้นนะครับ น้ำเข้าจมูก เพราะว่าพ่อนายไม่ได้ปิดจมูกตั้งแต่แรกนะครับ แล้วน้องชีวาก็กวนด้วย เท่ากับว่า ประวัติศาสตร์ที่ว่า
น้ำมันว่ายนะ
ตี๋ใหญ่เคยใช้ก้านมะละกอ ดำน้ำอยู่ในสระน้ำ ได้เป็นชั่วโมง พ่อนายว่าเรื่องจริงนะครับ เพราะว่าพ่อนายยังทำได้เลยนะครับ ขออนุญาตเล่นน้ำกับน้องชีวาก่อนนะครับ
ไปน้ำเนี่ยไม่
พอแล้วเหรอพอแล้วเหรอ
ยังว่ายน้ำว่ายน้ำเร็วๆ
โอเค ไม่ ผมว่ายน้ำ
ไม่ได้ ไม่ทำแบบนี้
โอ้สไลเดอร์คว่ำแล้วอ่ะลูก
ใช่ ไปเด้อข้าม
สไลเดอร์มาหาพ่อ สไลเดอร์หาป้าป๋าที่
ทำนะทำอันนี้ทำนี้ก่อน
เฮ้ยมีลูกโป่งน้ำด้วย เนี่ย โป่งน้ำ
เฮ้ยมันข้ามอ่ะมา
เอ้ย
ข้ามมัน
เอ้ย เอ้ย เอาชีวาจะสไลเดอร์เอ้าสไลเดอร์มาหาพ่อนายเฮ้ยจมน้ำ เอาหันว่ายน้ำว่ายน้ำไปนี้
โยกโยก
เอาตีขา ตีขาตีขา
โยกพ่อโยก ขอโยกให้หนูหน่อยค่ะ เอา
โย โอ้ โอ้ โอ้
ยกให้หนูหน่อย
ปิดเทอมก็พา น้องชีวาเล่นอยู่ที่บ้านนะครับเพราะว่าไปข้างนอกเชื้อโรคเยอะแล้วลูกเนาะเดี๋ยวเป็นโควิดใช่ไหม
ใช่
บอกท่านผู้ชมเดี๋ยวเล่นน้ำกันค่ะ บ๊ายบายเนาะ บ๊ายบายท่านผู้ชมนะบ๊ายบาย มาหัดว่ายน้ำเอาว่ายน้ำเอาตีขาตีขาว่ายน้ำ เอาว่ายน้ำ เอาตีขา นั่นแหละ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 
เป็นจระเข้
เป็นจระเข้เลย
ยกให้หนูหน่อยค่ะ พาไปน้ำให้หนูหน่อยค่ะ
เอาท่าว่ายน้ำเอา
หนูเล่นของเรา เอ้ย จะอยากเล่นเหรอให้ค่ะ
มีไหม
ไม่มีไม่บีบ
ลูกโป่งน้ำ อันนี้สีอะไร
สีแดง
สีแดงอันนี้สีอะไรคะ
สีเขียวค่ะ
สีเขียวอันนี้สีอะไรคะ
สีชมพูค่ะ
สีชมพูอันนี้สีอะไรคะ
สีส้มค่ะ
สีส้มอันนี้สีอะไรคะ
สีเหลืองค่ะ
โอเคเก่งมาก
แล้วก็สีข้าว
สนุกจังเลย
เฮ้ยเฮ้ยก็ข้ามมา
เย็นสบายไหม เย็นสบายไหม
อย่าไวมากหนูจะไปหาพ่อ พ่อนั่งเร็ว
เอ้ย
เดี๋ยวก็กึ่งมาก่อน
ป้าพอแล้วเดี๋ยวค่อยเล่นใหม่ป้า
เล่นดีกว่า
ได้ไม่ได้
เอาไปน้ำเยอะเลย จานชมชุบ
สดชื่น
อย่าช่วยจังเลย
น้องชีวาบอกว่าให้พ่อนายสไลเดอร์ลงไปเลยชีวาจะดูแลเองนะครับ <laughs>
ให้น้องวันทัวร์รอเอง
ชีวารอเองไม่ได้มันหนักพ่อนายหนักมากเดี๋ยวสไลเดอร์มันจะหัก
มาเดี๋ยวหนู อ้าว เอ้ย รอ อันมาแล้ว พ่อลง
ไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย
น้องปัจจุบันไว้ไหนด้วย
น้องปาชีวาบ๊ายบายด้วย